เอ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเจี๊ยบทองพูน พี เค นะครับ หรือว่าโล้นทองคำครับ
อือฮึอือฮึแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้นะ
ครับผม
เตรียมมาจากค่ายเลยไหม
ก็ครั้งนี้เราเราก็ตั้งใจไว้ ไว้เป็นเดือนละ มันมันคือ มันคือแรงแบบ เอ่อปณิธาน ต้องต้องบอกว่าเป็นปณิธาน เพราะเราตั้งมั่นทุกวัน ว่าเราจะจะต้องชนะน็อกให้ได้
อือฮึ
ครับ
ก็คือเราเราตั้งใจจะชนะน็อกอยู่แล้วไอ้ชัยชนะเนี่ยมันตั้งใจแล้ว
ใช่ ใช่ครับ เรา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 คิดว่าเราจะชนะน็อกเพราะเราเราตั้งใจมากๆ ตั้งใจในการซ้อม ตั้งใจในการทำสมาธิ คือ <coughs> คือทั้งการแก้เกมอะไรเงี้ย ลูกพี่ก็ช่วยแบบ คือทุกคนตั้งใจทุกทุกคนทีม บี เค อะตั้งใจกับทุ่มเทกับเจี๊ยบมาก คือซ้อมเจี๊ยบซ้อมเสร็จยันคนสุดท้ายเลย คือคือทุกคนลูกพี่ยืนคุม ลูกพี่ออกมาจากยืนคุม ยืนคุมทุกวัน แล้วก็มีพี่พระจันทร์ฉาย อืมช่วยแก้เกม ช่วยเทรนลูกหมัด ลูกอะไร การออกอาวุธ การรีแลกซ์ตัวเองครับ ก็ก็ก็ต้องขอบคุณพี่พระจันทร์ฉายด้วย ก็เขาเปลี่ยนทรงเราอะไรเงี้ย เปลี่ยนทรงว่าไม่ต้องทื่อเกินไป มีอาวุธหลากหลายออกอาวุธก็มี อ่า แล้วก็อีกคนพี่วันฉลองครับผมก็ <coughs> ก็ช่วยช่วยเทรนในการออกอาวุธให้หลากหลาย การลูกเตะก้านคอลูกอะไรเงี้ยถ้าซึ่งซึ่งถ้าวันนี้แบบเกมมันยืดเยื้อก็คงจะได้เห็นลูกเตะแบบวันพี่พี่วันฉลองครับผม ก็ต้องขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจเจี๊ยบ ก็ทุกคนก็ตื่นเช้ามามาเชียร์เจี๊ยบ คือโคตรแบบโคตรจะดีใจเลย คือเรา คือทุกคนพร้อมจะทุ่มเทเพื่อเจี๊ยบทั้งกำลังกายกำลังใจ ซึ่งวันนี้เจี๊ยบก็ประสบผลสำเร็จได้ก็เพราะกำลังใจครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ
แต่ครั้งนี้เกมมันจบยกแรก
ครับ
เรามัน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 เป็นไปอย่างที่เราคาดไหมว่ามันต้องต้องน็อกก็จริงอ่ะมันจะควรจะจบยกแรกไหมในความรู้สึกเรา
คือในความรู้สึกเราเราเราตั้งใจไว้ว่าเราเราจะน็อกแหละ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะน็อกยกไหน คือคือเรามั่นใจในฝีมือของเราของของการออกอาวุธของเรา <coughs> ว่ามันดีขึ้น เราจะสามารถถ้าคู่ต่อสู้หลวมหรือพลาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ เราเราคิดว่าเราสามารถน็อกเขาได้เลยครับ
ถ้างั้นในยกแรกมันเห็นช่องอะไรครับ
ยกแรกเราเราเห็นช่องว่าคือคือเขามาแลกหมัดกับเรา คือคือทุกคนก็เตือนนะว่าแบบอย่าไปแลกหมัดอะไรเงี้ย คือซึ่งเจี๊ยบอะเจี๊ยบก็มั่นใจในฝีมือของหมัดตัวเอง พื้นพื้นเพเดิมนะเจี๊ยบก็หมัดเร็วแรงไม่ไม่แพ้ใครครับ มันมันอาจจะมีแบบไฟท์ที่พลาดหรือว่าแบบไฟท์ที่หลวมบ้าง นั่นคือสมาธิครับ คือสมาธิสติเจี๊ยบหลุด มันก็เลยทำให้การออกอาวุธมันแบบหมัดของเจี๊ยบมันมันก็แบบขว้างๆอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้ามีสติอยู่ตลอด มันจะออกมารวดเร็วดีอย่างพี่พระจันทร์ฉายแน่นอน
แต่ครั้งนี้สังเกตหลังจากได้นับหนึ่งนับสองนี่เราไม่รีบเข้าไปเลย
ครับ ครับ
ใครมีตะโกนบอกให้ใจเย็นๆหรือว่าค่อยๆหา
อ่า ตอนนี้เรา train มาเลย คือเรา train มาเลย train ใน train การนับมาเลยนะ
อะไร
ว่าแบบ
สมมุติว่าได้นับ
ใช่คือ คือลูกพี่ยืนสอนเลยว่า
เออ
ถ้าได้นับอะต้องทำแบบนี้ ต้องใจเย็น ต้องนึกว่าจะต้องออกอะไร จะต้องทำอะไร คือ คือลูกพี่แบบเตรียมเลยเตรียม
อืม
เตรียมว่าแบบต้องสวมใจเสือเลยว่า
คือ
ค่อยๆ ค่อยๆ ขย้ำ ค่อยๆแบบ
อ๋อ
มองหาจุดอ่อน เราจะไปต่อยแบบเดิมแบบบู๊ต่อยขว้างต่อยดอนต่อยใช้กำลังอย่างนั้นอ่ะ คือ คือลูกพี่บอกว่ามัน
พลาดได้
ใช่ มันจะพลาดได้ครับ
วันนี้แสดงว่าเตรียมเหตุการณ์เอาไว้เลย
ครับ เตรียมไว้เลย
อ๋อเดี๋ยวแล้วตอนโดนนี่เห็นมีรอยที่โหนกแก้มเป็นไงโดนตอนไหน
ครับเจี๊ยบเจี๊ยบก็โดนเหมือนกัน เรา เราก็มึนเหมือนกันครับ ซึ่งนวมเล็กอะเนาะ มันคือแค่ยับเบาๆอะไรเงี้ย คือความรู้สึกมองดูเบาๆแต่แต่คือมันมึนละ
อืม สะเทือนเหมือนกัน
ใช่ มันเหมือนหมัดเปล่าที่สวมสนับมือครับ
อันนี้ถามอันนี้พี่ถามนิดนึงจากไฟท์ที่แล้วอ่ะที่เราชกไปอ่ะไฟท์ที่แล้วเราชกอ่ะมันถ้าพี่ถามย้อนกลับไปมันทำให้เรารู้สึก
ครับ
fail มากไหมครับ
ก็ครั้งที่แล้วเรา เราหลังจากชกเรา fail มาก เรา fail มากเลย เรา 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 down กับโลกโซเชียลมาก คือดิ่ง คือเรา คือเจ๊ยบอะทะไปวัดอย่างเดียวเลย คือทำบุญ
หอเหี่ยว
ทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมปีใหม่เจ๊ยบก็ไม่ได้ไปฉลองอะไร ปีใหม่เจ๊ยบก็ไปสวดมนต์
อืมอืมจ้ะ
คือคือ เรากลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาแบบมองดูคลิปตัวเองว่าเราผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดอะไร ทำไมเราถึงชกแบบผลตอบรับไม่ถึงแพ้น่ะ อ่า ก็ ก็เราก็มาทวนตัวเองว่า เอ๊ะ เราทื่อเกินไป เราช้าเกินไป เราต่อยขว้างเกินไป เราก็ทบทวนตัวเองใช้เวลากับธรรมะ แล้วก็มีการเที่ยว อ่า ระบายอารมณ์นิดหน่อย ซึ่ง อ่า ซึ่งจะก็เป็นคนที่ชอบความเร็ว แต่ แต่ แต่จะ คือมันขับบนถนนไม่ได้อะไรเงี้ย เรา เราก็วิธีระบายอารมณ์ของเจ้าคือขับเจ็ตสกีครับ เราจะบิดแค่ไหนก็ได้ เราจะคือปล่อยความเครียดลงสายน้ำ
อ่าดีเยี่ยมเลยเอ้ยแล้วตกลงเขาประกาศยกเลิกผลการแข่งขันเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเอลลิส บาโบซ่าเขา อ่า ตรวจพบสารต้องห้าม ก็คือมัน มัน อ่า น่าจะเป็นสเตียรอยด์ครับ มัน มันทำ มันทำให้กล้ามเนื้อใหญ่โต แล้วก็มีพละกำลังอะไรเงี้ย คือ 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 อ่า น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้า
อ่ะ ถึงตอนนี้นี่ต้องบอกว่าโล่งไหมในการมา ONE Fight Night หรือว่า ONE Championship ไฟท์ใหญ่เป็นครั้งที่สองแล้วก็สามารถ
ครับ
ชนะน็อกแล้วก็ไปถึงโบนัสได้
ก็ไฟต์นี้ก็รู้สึก โอ้โห ปลด ปลดล็อกทุกสิ่งอย่างเลยครับ คือ คือคำครหาคำอะไรอะ เรา เราปลดล็อกหมดเลย คือรอบนี้เรา มันพูดได้ได้ไหมว่าเราเก็บเก็บความแค้นเพื่อแสดงผลงานประมาณนี้เลยครับคือคือเราแต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกโอเคเรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าคือเราไม่เคยจับเงินล้านนะนะคือความตื่นเต้นของเราคือบางทีถ้าถ้าเจี๊ยบต้องกราบขอโทษก่อนเลยถ้าบางทีเจี๊ยบอาจจะแสดงกิริยามารยาทบนเวทีไม่ไม่ถูกตาถูกใจทุกคนนักอะเจี๊ยบก็ต้องขอขอโทษขออภัยเลยคือซึ่งเจี๊ยบอะเจี๊ยบเป็น
สไตล์ bad boy สไตล์ของเราอะนะ
ใช่เจี๊ยบ คือชีวิตเจี๊ยบยากจนมากตั้งแต่เด็กเราสู้มาตัวเองอะคือคือเราส่งตัวเองเรียนอะไรสอนตัวเองคือไม่มีไม่ได้มีพ่อแม่เหมือนอย่างคนอื่นที่ที่จะต้องคอยจี้คอยสอนอะไรเงี้ยอืมเจี๊ยบสอนตัวเองมันมันก็เลยคือเราไม่เคยเจอเงินล้านไงเราเราดีใจมากเราตื่นเต้นเราตกใจเรามีทุกเหตุการณ์อารมณ์อะเราเราอาจจะต้องขอโทษเลยถ้าถ้าหากเป็นการแสดงที่เวอร์วังอะไรเกินไปอะไรเงี้ยเพราะเจี๊ยบดีใจดีใจจริงๆเจี๊ยบดีใจกับตัวเองมากๆครับ
ในพิกัดที่เรามาชกในครั้งนี้นะฮะร้อยยี่สิบห้าปอนด์
ครับ
นี่เป็นน้ำหนักที่เยอะที่สุดเป็นครั้งแรกป่ะเยอะที่สุดในชีวิตไหม
เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เยอะที่สุดในชีวิตเลยครับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เนี่ยครับ
รู้สึกยังไงมั่งมันดีกว่าเดิมไหมหรือว่ามันอืดหรือยังไง
คือรู้สึกความรู้สึกคือมันง่ายขึ้นครับมันง่ายง่ายมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ซึ่งปกติเจี๊ยบชกหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับเป็นน้ำหนักที่เจี๊ยบโชคดีอ่าแต่แต่ลองมาต่อยไฟต์นี้แล้วก็ดีเหมือนกัน <laughs> เออก็ก็แลดูจะพลิ้วขึ้นจะอะไรขึ้นครับก็ก็ง่ายในการลดน้ำหนักและง่ายในการค่าน้ำแต่จริงๆเจี๊ยบอยากอยากชกหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
อืมเอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป้าหมายเจี๊ยบอะเจี๊ยบเจี๊ยบมีแผนว่าจะคืออยากจะเป็นแชมป์โลกรุ่นที่เล็กที่สุดในโลกนะตอนนี้ครับคือฝากแฟนๆช่วยพิจารณาเจี๊ยบด้วยนะครับสกอร์ สี่ศูนย์ ของเจี๊ยบเนี่ยมันมันบู๊พอมันมันมันน่าชมมันน่าแบบติดตามพอหรือยังครับคือถ้ายังหากยังไม่พอเจี๊ยบก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็แสดงผลงานออกมาเรื่อยๆให้พี่ๆได้รับชมกันครับ
อ่ะ
ส่งส่งสารอะไรถึงแฟน
สุดท้ายนี้ครับ
ก็
คลับที่รอเชียร์เราอยู่
ก็สุดท้ายนี้เจี๊ยบก็ต้องขอบคุณเลยครับขอบพระคุณเลยขอบพระคุณลูกพี่เสี่ยแขกทีมงานพีเคพี่หลองเอ่อพ่อเด็ดดวงพี่คิวแล้วก็บอสเกมแม่แอนอะไรเงี้ยทุกทุกทุกคนเลยในค่ายเราเราถ้าพูดชื่อก็คงไม่หมดเราก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาเชียร์วันนี้ครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศคือถ้าไม่ได้กำลังใจตรงนี้เจี๊ยบก็ไม่มีแรงซ้อมแบบ เต็มที่ไม่มีแรงชกแบบเต็มที่ก็ก็ต้องขอบคุณกำลังใจครับแล้วก็ขอบคุณคำครหาคำดูถูกอะไรเงี้ยบางบางทีเจี๊ยบก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะบางทีคนเขาอยู่ในอารมณ์ของเขาตอนนั้นอ่ะเขาไม่ได้นึกหรอกว่ามันเขาจะพิมพ์อะไรพูดอะไรออกไปเจี๊ยบเจี๊ยบก็เก็บไว้เป็นบทเรียนตัวเองเก็บไว้เป็นแบบคือข้อเสียของเราอ่ะเราก็กลับมาแก้ไขครับต้องขอบพระคุณมากๆครับ
โอเคครับ
โอเค
ยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ลืมให้น้อง